โอเคสวัสดีครับวันนี้นะครับก็ มาที่เนื้อหาการหาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับเมื่อมีเวกเตอร์ย่อยมากกว่าสองเวกเตอร์ นะครับ ก่อนหน้านี้เราก็จะเรียนเรื่องของการหาเวกเตอร์ลัพธ์แล้วก็การแยกเวกเตอร์มาแล้วนะครับเรานำความรู้ทั้งสองส่วนนั้นนะครับมาใช้ในการทำโจทย์ลักษณะนี้นะครับไปดูกันเลยข้อหนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็เขาบอกว่ามีแรงสามแรง แรงสามแรงในที่นี้นะครับก็แทนด้วยลูกศรนะครับสีแดงนะครับก็จะเห็นว่ามีลูกศรอยู่สามอันก็คือแทนแรงสามแรงนะครับที่กระทำต่อวัตถุก้อนหนึ่งดังรูปนะครับ วัตถุก็คือแทนด้วยวงกลมสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ วัตถุก้อนนี้ก็มีแรงดึงไปสามทิศสามทางด้วยกันนะครับแรงที่หนึ่งดึง ขึ้นแรงที่สองดึง ไปทางขวาแล้วก็แรงที่สามดึงไป เฉียงเฉียงไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้อะไรทำนองนี้นะครับแล้วก็ทำมุม สามสิบเจ็ดองศาตามรูปเลยนะครับ เขาถามว่าก็ไก่ จงหาขนาดของแรงลัพธ์ ต่อไปนี้นะครับคำว่าแรงลัพธ์นะครับครูจะใช้สัญลักษณ์ ซิกมา F นะครับ ซิกมาก็คือผลรวม นะครับ F ก็คือแรง นะครับ หาขนาดก็คือเขียนแบบนี้หรือจะเขียนเต็มๆก็เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเขียนแบบนี้คือขนาดเนี่ยเหมือนค่าสมบูรณ์นะลูกตีกรอบเข้าไปนี่คือขนาดของแรงลัพธ์นะครับ หรือถ้าครูเขียนแบบอย่างย่อนะครับก็จะเขียนแบบนี้ คือไม่ใส่หัวเวกเตอร์เข้าไปคือ คิดเฉพาะขนาดนะครับ และก็หาทิศด้วยนะครับโจทย์ต้องการสองอย่างเดี๋ยวทิศครูจะใช้ปากกาสีน้ำเงินนะลูก ส่วนขนาดครูจะใช้ปากกาสีแดงนะครับเพื่อให้แยก ว่าตอนนี้กำลังทำพิจารณาอะไรอยู่นะครับ เราก็มาวิเคราะห์ก่อนครับทำการวิเคราะห์ที่ รูปภาพของแรงทั้งสามนะครับ ถ้าเราใช้ความรู้เดิมเราก็จะบอกว่าไอ้แรงสิบกับสิบตัวนี้ตั้งฉากพีทาโกรัส พอพีทาโกรัสเสร็จไปครับแรงเราก็จะเป็นลักษณะของ อันนี้จะเพิ่งเขียนนะลูกครูพาคิดก่อนนะครับเป็นเส้นที่เป็นเส้นทะแยงมุมแล้วก็แรงสิบเท่ากันแสดงว่ามุมตรงนี้จะสี่สิบห้าองศาถูกไหมลูก อ่าพอแตกอ่าพอรวมแรงสิบกับสิบตัวนี้เสร็จนะครับได้แรงใหม่มาแล้วเอาแรงนี้มารวมกับแรงสิบนี้แล้วบอกว่ามันตรงข้ามกันไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะมุมตรงนี้สามสิบเจ็ดมุมตรงนี้สี่สิบห้าแสดงว่าเส้นตรงเส้นนี้มันไม่ได้อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน แต่ถ้ามุมตรงนี้สามสิบเจ็ดมุมตรงนี้สามสิบเจ็ดอ่าแสดงว่าแรงนี้กับแรงนี้ตรงข้ามกันได้เนาะแต่ตอนนี้ไม่ได้นะครับแสดงว่าเราใช้ความรู้เดิมนั้นทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้แล้ว เอาความรู้เดิมมาพีทาโกรัสกันอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะครับ อ่ะเราจะทำยังไง มันเป็นขั้นตอนนะลูกวิธีการคิดโจทย์ลักษณะนี้เป็นขั้นตอนนะครับ ขั้นที่หนึ่ง นะครับ ให้เราดูว่าในสามแรงเนี้ย แรงไหนหรือแรงใด ที่ไม่อยู่บนแกน x แกน y เราก็ไปดูก่อนนะครับแรงสิบแรงนี้อยู่บนแกน x แรงสิบแรงนี้อยู่บนแกน y ส่วนแรงสิบแรงนี้ไม่อยู่บนแกน x แกน y เห็นไหมฮะ ให้เราทำการแตกแรงแรงนี้ครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอน ขั้นตอนแรกให้เราทำการแยกหรือแตกแรงนะครับแยกแรง ที่ ไม่อยู่ บนแกน x y ซึ่งในที่นี้ก็คือแรงนี้เห็นไหมลูกอ่าเราก็แตกแรงนี้ครับก็จะได้แรงหนึ่ง เราแตกที่หางเนาะตอนนี้หางมันกระทำกับวัตถุเห็นไหมลูกเราก็มอง มองเป็นอ่าสองแกนที่ตั้งฉากกันอยู่บริเวณหางแรงหนึ่งก็คือเป็นเงาขึ้นมาประมาณนี้ถูกไหมฮะอีกแรงหนึ่งก็จะเป็นเงามาประมาณนี้ เห็นไหม อ่าเราก็ใช้ความรู้เรื่องการแยกแรงนะครับสิบ แยกมาด้านนี้ก็อยู่ชิดกับมุม สามสิบเจ็ดใช่ไหมครับก็สิบตั้งไว้ก่อนชิดคอส สามสิบเจ็ดนะฮะส่วนแรงนี้อยู่ตรงข้ามกับมุมก็เอาสิบตั้งไว้ก่อนแล้วก็ ไซน์สามสิบเจ็ด พอแยกเสร็จใช่ไหมลูกแรงนี้จะต้องเป็นยังไงครับหายไปปิ้งหายไปแล้ว เออหายไปแล้วปิ้ง คือชีตของนักเรียนมันคงทำแบบครูไม่ได้นะครับ ชีตของนักเรียนก็นักเรียนก็ทำอย่างนี้เอานะทำเป็นเส้น เส้นยึกยือยึกยืออย่างนี้เอาว่าอ่านี่มันหายไปแล้วเนี่ย ทันไหมลูกแต่ว่าอ่าคอมพิวเตอร์ครูทำได้เพื่อให้ชัดเจนครูขอใช้วิธีนี้เลยนะครับครูจะ ให้มันหายไป เนี่ยเราแยกแยกล่างมันเสร็จละอ้าวหายไปเลยนี่ หายไปเลย ก็จะได้แรงใหม่มานะครับเป็นแรงย่อย สองแรงที่อยู่บนแกน x y ละ นะครับจากนั้นเราก็คำนวณให้เรียบร้อยนะครับขั้นที่หนึ่งแยกแรงที่ไม่อยู่บนแกน x y อ่าสิบ cos สามสิบเจ็ดจำไม่ได้ช่างมันมาดูนี่ก่อนครับสิบ ไซน์สามสิบเจ็ดไซน์มาก่อน cos เนาะไซน์ cos tan แล้วก็สามสิบเจ็ด มาก่อนนะครับเลขสามมาก่อนเลขเจ็ดนะถ้าจำได้นะครับตารางเราจินตนาการในหัว สามสิบเจ็ดในสาม สี่ ห้า สามมาก่อนก็จะเป็นสามส่วนห้าเห็นไหมลูกถ้าเราจำตารางในหัวได้มันจะเร็ว ห้าไปทอนสิบรับสอง สอง สามเป็นหก แสดงว่าแรงเนี้ยแตกมาแล้วได้หกนิวตัน นะครับ แรงนี้ก็สามส่วนห้าแล้วต่อไปก็สี่ส่วนห้าเห็นไหมลูก ห้าทอนสิบรับสอง สอง สี่เป็นแปด อ่า นี่คือขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งนะครับจะได้ แรงมาใหม่สองแรงขนาดแปดไปทางซ้ายแล้วก็ขนาดหกไปทางขวาเสร็จขั้นที่หนึ่งนะครับ โอเคไหม ต่อไปขั้นที่สองนะครับ ขั้นที่สอง ให้เราทำการรวมแรง ครูใช้สีเขียวได้ไหมมองเห็นอยู่นะ มองเห็นไหมเนี่ย เห็นอยู่เนาะ ขั้นที่สองนะครับให้ทำการรวมแรงทีละแกนนะครับอ่าถ้าเรากำลังพิจารณาเฉพาะแกน x นะครับเฉพาะแกน x เราก็จะมีแรงสองแรง สิบกับแปดทิศตรงข้ามกันเห็นไหมแรงสองแรงสิบกับแปดทิศตรงข้ามกันแรงลัพธ์ก็เอาลบกันครับสิบตั้งลบแปด ทันไหมเราก็จะได้ซิกมาคือแรงลัพธ์ในแนวแกน x เกิดจาก สิบลบแปดเท่ากับ สองนิวตัน นะลูกอ่าสิบตั้งลบแปดในขณะเดียวกัน แรงลัพธ์ในแนวแกน y เราเรียกว่าซิกมา fy fy มีขึ้นกับลงขึ้นสิบลงหกอ่าทิศตรงข้ามกันลบกันอีกนะครับก็เหลือ สี่นิวตันเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้ภาพใหม่มาครับ คือ อ่าเดี๋ยวครูไปวาด ด้านล่างดีกว่ามันแคบไปตรงนี้ ได้ภาพใหม่มาคือ อะไรฮะแรง ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ ตัวนี้ใช่ไหมครับแรงนี้ เท่ากับอะไรครับสอง แล้วก็ซิกมา เอฟ วาย เท่ากับสี่ทันไหม จากภาพนี้ก็จะเปลี่ยนมาเป็นรูปนี้แล้วครับ เนี่ย เปลี่ยนเพราะอะไรเพราะสองแรงนี้ ทิศตรงข้ามจับลบกันสิบลบแปดเหลือสอง สองแรงนี้สิบกับหก หกใช่ไหมครับนี่เราหาละ สิบกับหกทิศตรงข้ามกันจับลบกันเหลือสี่ก็เหลือสี่ทำไมทิศขึ้นข้างบนเพราะสิบมันมากกว่าทิศขึ้นชนะ ก็เป็นแรงสี่ขึ้นไปสิบกับแปด สิบมันมากกว่าสิบชนะก็ไปทางนี้เป็นสองทำนองนี้ครับ เสร็จแล้วจากนั้นจะมาทำข้อกอไก่แล้วนะครับ เนี่ยมีมีสองขั้นตอนนี้แหละ นะครับ พอเราจะหาแรงลัพธ์จากทั้งหมดนะครับเราก็พีทาโกรัสได้แล้วครับเพราะว่าแรงสี่กับแรงสองมันเป็นไงกันลูก เป็นมุมฉากนะครับมีสองแรงความรู้เดิมเราใช้ได้แล้วมีแรงสองกับสี่ สองแรงตั้งฉากกัน นะครับก็เอา สองยกกำลังสอง บวกสี่ยกกำลังสองทันไหมลูก เนี่ยมาเข้า concept ตรงนี้เลยนะครับ เท่ากับ สอง สองเป็นสี่ สี่ สี่ สิบหก ได้ root อะไรครับ root ยี่สิบ root ยี่สิบก็เกิดจากสี่คูณห้านะครับสี่ก็ถอดออกมานอกรากได้ ก็เป็นสอง root ห้านิวตัน เสร็จแล้วครับหาขนาด โอเคไหม อ่าต่อไปจะไปหาทิศทางแล้วนะครับ อ่าต่อไปจะหาทิศนะครับ เราได้ขนาดมาละ ทิศเดี๋ยวครูจะใช้สีน้ำเงินนะครับอ่าขอไข่ อ่าทิศจะเป็นยังไงครับดูจากรูปตรงนี้ต่อเลยครับ อ่าแรงลัพธ์ก็คือแรงที่เกิดจากเส้นทะแยงมุมถูกไหมลูกของแรงที่เรารวมมาแล้วเนี่ยสองกับสี่ มันก็จะไปอย่างนี้ครับ นี่คือซิกมา F ซึ่งตอนนี้เราทราบขนาดแล้วสองรูทห้า ส่วนทิศเราก็จะบอกเป็นมุมตรงนี้ฮะมุมเซตาตรงนี้ อ่าก็จะได้อะไรครับ เซตาเท่ากับ arc tan เนี่ยสามเหลี่ยมมุมฉากรูปนี้เนาะ เดี๋ยวครูไฮไลท์ให้นะครับ ไฮไลท์สีเหลืองเลยนะครับนี่สามเหลี่ยมมุมฉากมานี่มานี่ นะครับนี่รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ อ่า tan คือไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉาก tan ข้ามชิดเนี่ยเซตาตรงนี้ข้ามคือด้านนี้ ด้านแนวตั้งเนี่ยก็คือซิกมา fy คือสี่ใช่ไหมลูก ข้ามส่วนชิด ชิดคือซิกมา fx คืออะไรลูกสอง อ่าก็จะได้คำตอบคือเซตาเท่ากับ arc tan สองซึ่งถ้าไม่กดเครื่องคิดเลขครูก็ไม่รู้นะครับว่ามันกี่องศาตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็น choice ลักษณะติด อ่า ติด arc tan ไว้แต่ถ้า เรามีเครื่องคิดเลขนะครับเราก็กดได้ครับ สอง แล้วเราก็มาไตรโกโนเมตรินะครับ arc tan สองก็จะได้ประมาณหกสิบสามองศานะครับเอ้ย เฮ้ยครูครูตาลายแล้วเมื่อกี้ เอาใหม่ arc tan arc tan สองเออหกสิบสามองศาถูกแล้วครับ โอเค อ่ะ อ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับการที่เราจะหาขนาดนะครับมันต้องผ่านกระบวนการ สองขั้นตอนด้วยกันคือตรงจุดที่เป็นสี อ่าสีส้มกับสีเขียวนะครับที่เราวิเคราะห์นะครับคือหนึ่งเราต้องแยกแรงที่มาอยู่บนแกน x y ก่อน สองเรารวมแกนรวมแรงทีละแกนนะครับเขาเรียกว่าแรงลัพธ์ในแนวแกน x และแรงลัพธ์ในแนวแกน y จากนั้นเราค่อยเอาแรงลัพธ์ในแนวแกน x กับแกน y มาพีทาโกรัสกันเพราะมันตั้งฉากกันนะครับ อ่าจากนั้นเราอยากได้มุมเราก็ใช้สูตร arctan นะครับ โอเค อ่ะก็ไม่ยากเท่าไหร่เนาะ นะครับลองทำความเข้าใจดูนะครับมีใครสงสัยตรงไหนไหมลูก สีไหนบรรทัดไหนถามได้เลยนะครับมีไหมครับ เอกสุวรรณชาติเป็นไงลูกเก็ตไหมลูก
ครับ
โอเค
เข้าใจครับ
ครับเยี่ยมมาก อ่ะเดี๋ยวเราจดเอาก่อนนะลูกเนาะ อ่ะเดี๋ยวครูแคปรูปให้ในไลน์นะครับ ใครเผื่อใครไม่ทัน เดี๋ยวเราจะไปลองข้อถัดไปดูว่าเราเข้าใจกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเข้าใจเนี่ยต้องทำได้เดี๋ยวครูจะขอสุ่มเลยแล้วกันนะครับ อ่าข้อถัดไป อ่าเดี๋ยวเอาพื้นที่เยอะๆหน่อย อ่ะครูเขียนตัวใหญ่นะครับยิงชี้นักเรียนพออยู่นะครับครูเขียนตัวใหญ่ให้เราเห็นชัดเจน นะครับ อ่ะเดี๋ยวครูสุ่มนักเรียนมาช่วย ลองทำดูนะครับข้อนี้ เอาเฉพาะคนที่คะแนน ยังไม่ถึง อ่า ค่าเฉลี่ยเนาะ ปึ๊บสิบเจ็ด ห้าเกินแล้วนะครับหนึ่งสองสามสี่เนาะ ถึงจะได้เนาะ ยี่สิบสาม อ่ายะดาสวัสดีครับเลขที่ยี่สิบสามโอเคอ่าเดี๋ยวเราวิเคราะห์ไปด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
ตรงไหนที่เราติดเดี๋ยวครูก็จะพยายามช่วยนะครับ อ่ายะดาครับตอนนี้เราเห็นแรงกี่แรงลูก
สามค่ะ
สามแล้วโจทย์ต้องการหาขนาด ของแรงลัพธ์เนาะอ่ากอไก่ เราจะหา ซิกมา F นะครับ อ่า ขั้นที่หนึ่งเราต้องทำยังไงก่อนลูกจำได้ไหม
แยกแรงที่ไม่ได้อยู่บนแกน x y ค่ะ
ถูกต้องเลยตอนนี้คือแรงแปดสิบหรือยี่สิบครับ
ยี่สิบค่ะ
ถูกต้องเลยนะนี่ดูหางมันนะครับเราก็จะ มองเป็นแกนเส้นปะไว้ในใจก่อนสองแกนที่ตั้งฉากกัน อ่าก็จะได้เงามานี่นะลูกเนาะแรงหนึ่งใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เงามานี่อีกแรงหนึ่ง อ่ะหาขนาดในลูก ตรงนี้เราเอายี่สิบตั้งไว้ก่อนแล้วคูณกับคอสหรือไซน์ครับ มุมอยู่นี่
คอสค่ะ
คอสกี่องศาครับ
ห้าสิบสามค่ะ
เยี่ยมมากอ่าแรงนี้แหละลูกยี่สิบตั้งไว้ก่อนแล้วคูณกับ
ไซน์ห้าสิบสามค่ะ
เยี่ยมมาก อ่ะพอแตกเสร็จปั๊บแรงนี้มันต้องเป็นไงลูก
หายไปค่ะ
หายไปอุ้ยจะไหนหายผิดอัน หายไปเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ คราวนี้เรามาคิด ขนาดให้เสร็จนะครับ อ่า ไซน์ห้าสิบสามเท่าไหร่ลูกจำได้ไหม
สามส่วนห้าค่ะ
สามส่วนห้า ถูกไหมลูก
ใช่ค่ะ น่าจะใช่ค่ะ
ไซน์ห้าสิบสามสี่ส่วนห้า
อ๋อสี่ส่วนห้าขอโทษค่ะ
ไอ้สามเจ็ดเนี่ยไซน์มันไซน์มันไซน์มันมาก่อนคอสเนาะแล้วก็สามเจ็ดดูเลขสามตรงนี้ลูก สามเจ็ดเนี่ยมันจะเป็นสามส่วนห้าถ้าห้าสามสามมันไปหลัง หลังเนี่ยมันจะไปอยู่กับคอสนะเพราะไซน์มาก่อนนะครับลองไปทำความเข้าใจตรงนี้ดูนะครับ งั้นต้องเปลี่ยนเป็นอะไรลูกสี่ส่วนห้าเนาะ อ่าก็จะได้เท่าไหร่ครับ ห้า สี่ ยี่สิบ สี่ สี่
สิบหกค่ะ
อ่าสิบหกนิวตันตัวนี้เหรอลูก
สิบสอง
อ่าก็จะเป็นสามส่วนห้า
ค่ะ
ห้า สี่ ยี่สิบ สี่ สาม สิบสอง นิวตันแสดงว่าเราได้แรงใหม่มานะครับจากการแยกแรงแล้วคือสิบสองกับสิบหกนะครับแท่งนี้กับแท่งนี้เนาะ ต่อไปอันนี้คือขั้นที่หนึ่งนะครับก่อนจะหาแรงลัพธ์ขั้นที่สองเราทำยังไงลูก
ก็หาแกหาแกน x กับแกน y ค่ะ
อ่าเราจะเรียกชื่อมันว่าซิกมา f x กับซิกมา f y อ่าเอา x ก่อนนะครับมีสิบสองกับแปดเอาเอาตัวไหนตั้งลูก
สิบสองค่ะ
อ่า กับแปดบวกกันหรือลบกันครับ
ลบค่ะ
เพราะอะไรถึงลบครับ
ทิศทางตรงข้ามค่ะ
ใช่เลยสิบสองกับแปดทิศตรงข้ามกันลบกันเหลือ
สี่ค่ะ
สี่ อ่าต่อไปซิกมา fy มีสิบกับสิบหกเอาแรงไหนตั้งครับ
สิบหกค่ะ
สิบหกลบสิบเนาะอ่าก็จะได้หก
ค่ะ
อ่ะคราวนี้มารูปมามาวาดรูปหน่อยลูกซิกมา fx ถ้าวาดเป็นภาพลูกศรเนี่ยมันอยู่บนแกน x เนาะตอนนี้มันจะต้องมีทิศไปทางซ้ายหรือขวาครับ ซิกมา fx
ซ้ายหรือเปล่าคะเอ้ยขวาหรือเปล่าคะ
ขวาถูกต้องครับเพราะอะไร
เพราะมันมากกว่าหรือเปล่าคะ
ถูกครับเพราะว่าสิบสองมันมากกว่าแปด มันก็จะได้แรงนี้สี่ต่อไปซิกมา fx ขึ้นหรือลงครับ
เอ่อลงค่ะ
เอ้ยซิกมา fy ขึ้นหรือลงครับ
ลงค่ะ
อ่าเก่งมากเลยเพราะว่าหก สิบหกมันมากกว่าแรงลัพธ์ของซิกมา fy มันต้องมีทิศลงขนาดหก เก่งมากเลยครับ อ่ะจากนั้นเราได้ละเราเอาไปหากอไก่ครับ ก็จะได้ square root อะไรลูก
สี่กำลังสอง
บวก
บวกหกกำลังสองค่ะ
อ่าก็จะเป็น สี่ สี่ สิบหก หก หก สาม สิบหก เป็นรูท ห้าสิบสองไหมลูก ถูกไหม หกบวกหกได้สิบสองเป็นห้าสิบสอง
ค่ะ
ห้าสิบสองนี่เรามาคิดในใจมัน ปรับได้ไหมเอาสองทอนก่อนเนาะสอง สองเป็นสี่ สอง หก สิบสอง สอง หนึ่งเป็นสอง หนึ่งเป็นสอง สอง สามเป็นหกแสดงว่าได้ อะไรลูกสองรูท
สิบสามค่ะ
ครับสิบสามนิวตันอ่าเสร็จละ ขอไข่คราวนี้อ้าว ขอไข่หาทิศเราต้องวาดภาพครับเป็น อ่าเอาเส้นปะมาวาดให้เกิดเส้นทะแยงมุมนะครับแสดงว่าแรงลัพธ์มันจะพุ่งมาอย่างนี้ครับ อ่าเราก็ นิยมให้เป็นมุมกับแกน x นะครับแต่ก็ถามว่าได้กับแกน y ได้ไหมก็ได้เพราะเรามีรูปภาพให้ดูอยู่นะครับ อ่ะมาหาขอไข่ ขอไข่เราก็จะได้ เซตาเท่ากับอะไรลูก arc arc อะไร
แทนกำลังลบหนึ่งหรือเปล่าคะ
อ่าเราอ่านว่า arc tan นะลูกแต่เราเขียนเป็น tan กำลังลบหนึ่งนะครับแต่เราอ่านว่า arc tan นะเขาจะไม่อ่านว่า tan กำลังลบหนึ่งเนาะ อ้าวเอาเอาอะไรตั้งหารอะไรครับ ตอนนี้มุมรูปรูปเดี๋ยวครูไฮไลท์ให้รูปสามเหลี่ยมคือประมาณรูปนี้เนาะ อ่าเนี่ยสามเหลี่ยมมุมฉากแล้วก็มุมเซตาตรงนี้นะครับมุมเซตาตรงนี้ ด้านนี้เรียกฉากด้านนี้เรียกข้ามด้านนี้เรียกชิดไซน์ข้ามฉากคอสชิดฉาก tan ข้ามชิดด้านไหนเป็นข้ามนะลูก ยาวเท่าไหร่หกหรือสี่
หกหรือเปล่าคะ
หกใช่ครับเซตานี้ข้ามหก ชิดสี่นะเพราะว่าด้านนี้จะยาวเท่ากับตัวนี้เนาะหกเท่ากันก็เป็นหกส่วน สี่
สี่ค่ะ
ตัดทอนก็ได้เท่าไหร่ลูก
สองส่วนสามส่วนสองค่ะ
สามส่วนสองอ่ะก็จะได้เซตาเท่ากับ arc tan สามส่วนสองซึ่งครูก็ไม่รู้ว่ามันกี่องศานะครับ ก็ต้องกดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิม สามส่วนสองก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ คือมันเป็นตัวเลขที่ไม่อยู่ใน เลขชุดที่ใช้บ่อยเห็นไหมฮะมันไม่ลงตัวเห็นไหมสาม ห้าสิบหกจุดสามนะครับก็ประมาณ ห้าสิบหกองศาโอ้เก่งมากเลยนะครับเลขที่ ยี่สิบสามได้ละสอง อีกสองคะแนนนะลูก อ่าพยายามหน่อยนะครับ โอเคก็คิดว่านักเรียนน่าจะ อ่าได้ไปกันเยอะแล้วนะครับพอจะเข้าใจในเรื่องของการหา แรงลัพธ์ในกรณีที่ มีแรงย่อยมากกว่าสามแรงหรือมีความซับซ้อนมากขึ้นและมากกว่าสองแรงนะครับหรือมีความซับซ้อนมากขึ้นวิธีการคิดถ้าเราพิจารณาหรือคิดเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ ตามที่เราเรียนแล้วก็เราฝึกฝนเมื่อกี้เราก็จะทำโจทย์ได้อย่าง ลื่นไหลนะครับเพราะเราทำเป็นขั้นเป็นตอนเนาะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ